ร้องเพลงเป็นไหม
ฮารี่แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
โดดอันนี้
ฮารี่แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ร้องกันไม่เป็นไม่รู้อ่ะเริ่มร้องเหมือนกัน
ไม่เอา ไม่เอา อย่าอย่าอย่าเต้าอย่าเต้าตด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 อ่ะอันนี้ใส่ตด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 ปากเฮ้ยทำไมเขาหยุดอ่ะทำน้ำก็ได้ อันนี้ล่ะ
เร็ว ไปเลยนี่ครับล้างมือลูก มีขี้หมาขี้แมวอะไรเห็นไหมน่ะเยี่ยวหมาเยี่ยวแมวอะไรเล่นน่ะไปล้างมือเลย
I'm pretty sure that if you tell Max to go up and drive, he'll say yes. So if you want, you can send Mia up too.
ไม่ได้นี่ของเวลานี่ของเวลาเวลานี้เวลานี้ของเวลาทำหัวข้าวไปแล้วไม่ได้ได้ไม่มีที่นอนค่ะหนูไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอนสิคะไปนอนตรงเก้าอี้ก็ได้
เลย
ใครไม่สบายจามไม่ที่ไม่สบายหาชิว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 จามจบใครไม่สบายต้องได้ยินจามที่สนามเด็กเล่นนะเดี๋ยวจะหามามีก่อน เออ
อืม
เออเออ เพราะว่าเมียเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามันไม่มีแดด แต่ฝนตกเลย เปิดอันนี้อยู่ ต้องเปิด ต้องเปิด ถ้า ไม่มีไฟอันนี้เลยไฟมันหมดเลย มันมีแต่ฝนตก น้องฝนตกจะไปอยู่กับใครน้อง มันมีสันไฟมีสันแล้วแต่ว่าเปิดไฟได้ก็ คง นี่ก็ทำแบบนี้ ดูดี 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 ดู ที่บ้านเราตอนนี้ แล้วก็